สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกสค่ะ
วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับนี่เลยค่ะมาดามแอนรีวิวของใหม่ในเซเว่นเราไม่ได้มานานมากเนาะเพราะว่าช่วงนี้หลายคนก็รู้อยู่ว่ามันเป็นช่วงโควิดนะคะเราก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเนาะยิ่งเซเว่นเนี่ย ใช้บริการ Delivery มากกว่าที่จะออกมาที่ร้านเพราะว่าแบบเดี๋ยวนี้สะดวกสบายใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าเขามีอะไรออกใหม่กันบ้างไปเลยค่ะ แม่เกตเข้ามาปุ๊บก็เจอปั๊บเลยนะคะ อันนี้เป็นโอวัลติน Crunchy Pop นะคะ
สี่
เอาไว้โรยพวกแบบเครื่องดื่ม
เหมือนเป็นเกล็ดมั้ง
โรยเครื่องดื่มโรยขนมปังโรยของกินอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวซื้อไปเกตหยิบตะกร้าดีกว่าอ่ะไป
ใช่
เราจะเน้นเป็นพวกของกินของใช้ที่แบบว่าจับต้องได้ง่ายๆครูเพนสีคืออย่างว่า
เผ็ด
ลูกอมเปรี้ยวใช่ไหมเผ็ด
หนู
แต่ว่าไม่กล้ากินอ่ะก็คือแบบว่าดูเป็นของออกใหม่สำหรับวัยรุ่นแล้วกันเนาะ ขนมปัง มันมีอันนึงออกใหม่เป็นฟาร์มเฮาส์โอวัลติน
ไม่มี
เขาเพิ่งออกวันที่1 กรกฎาคมเองนะแต่ว่า
นี่ก็วันที่1 กรกฎาคม
ใช่ คนคงแบบลุมถึงกันไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นภาพไว้แล้วกันนะคะมันมีทั้งของที่แบบซื้อได้ในเซเว่นรู้สึกจะเป็นขนมปังคล้ายๆฮอทดอกอะหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้
เนี่ยมัน
หน้าตาคล้ายๆอย่างนี้แต่เป็นไส้โอวัลตินนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นโดรายากิไส้โอวัลตินซึ่งดูใน shelf นี้ไม่มีนะเดี๋ยวขึ้นภาพให้แล้วกันนะคะตรงนู้นไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆนะแต่ว่าถ้าแถวๆนี้ของใหม่เยอะเลยนะคะที่ไม่เคยเห็นนี่เลยอะ Meat Zero เบอร์เกอร์หมูจากพืชแปลว่าอะไรไม่ใช่หมูจริงเงี้ยเหรอ
คือมันเป็นพวกโปรตีนเกษตรพวกอะไรพวกเนี้ยครับ
plant-based อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเอาไปชิมดูนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ของใหม่นะคะนี่คืออยากกิน
แล้วก็มีอันนี้ เบอร์เกอร์กุ้งใช่ไหม
อีบีใช่ครับอีบีคือกุ้ง่
ใช อันหนึ่งเท่าไหร่49 บาทเนาะแล้วก็จะมีอันนี้ค่ะเบอร์เกอร์ไก่พริกไทยดำ นะแต่มันดูไม่ค่อยน่าสนใจเลยอ่ะเราหยิบไปก่อนแล้วกัน
เนี่ยเป็นโบโลน่าแบบ zero meat พวกเนี้ย
อ๋อ โบโลน่าจากพืช มีแบบมีพริกกับไม่มีพริกเอาไม่มีพริกแล้วกันเด็กๆจะได้ช่วยกินได้คืออันเนี้ยแม่แอนก็ไม่เคยเห็นนะเป็นหมูบะช่อแบบ
จริงๆมันมาผมเห็นมาได้หลายที่แล้วแหละแต่จะเอาไปใช้ก็ได้นะ
คล้ายๆหมูเด้ง คล้ายๆหมูเด้งนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกัน
ทำอะไรครับ
<laughs> ก้มดูไง ตอนนี้เรามาโซนขนมนะ
มันคือเอียง
ขนมอะไร
ไม่รู้อ่ะ
บิสกิตผสมครีมนม อยากชิมก็ลองดูอะ
ลองได้ไหม
แล้วก็จะมีอันนี้ใหม่ชินใหม่
ไม่ชิน
ชินใหม่
ไม่ชิน
ไม่ชินเอาไหมชิมไหม
ได้เอารส
มันมี2 รสนะคะ
ไม่ประมาณหนูว่าเอารสนี้ไปดีกว่าเพราะว่ามันมีอันนี้ใหม่ค่ะที่เราเพิ่งเคยเห็นแล้วมันเป็นรสข้าวโพด
อะไร
ก็เลยเอาอันนี้เป็นรสบาร์บีคิวดีกว่า
อ่ะโอเคได้อันนี้ห่อละ20อันนี้ห่อละ15 บาทประมาณนี้
ทำอะไรกันนะแม่ลูกคู่นี้ทำอะไรกัน
อ่ะเรามาโซนขนมก๊อบแก๊ปนะคะจริงๆเมื่อกี้ตรงนี้ก็ก๊อบแก๊ปป่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะคือต้องบอกว่าเราเห็นเพสโต้รสน้ำจิ้มบาร์บีคิวพาซ่านะ
กรุบกรอบ เพสโต้เลยนะ roller coaster
Roller coaster
โอ้
ยี่ห้อนี้ไม่มีขายที่สาขานี้อาจจะหมด
ที่บ้านเรามีเต็มเลย
ใช่
เดี๋ยวเราไปชิมให้ดูก็ได้ไม่ต้องซื้อก็ได้
ได้ แล้วก็นี่นะรสโตเกียวหน้าโรงเรียน
รส A B C D
เฮ้ยมัน เอาไปชิมไหมเกสสรรหาออกรสชาตินะช่วงนี้ขนมอันนี้ฮิตเขาก็มีนะคะ
เออ
รส Korean cream cheese garlic ขนมปังตัวนี้ช่วงนี้ฮิตมากนะคะเลก็เอาจับมาใส่
อันเนี้ยเห็นนี่แบบ
ต้องกินแน่ๆอันนี้ซื้อไปได้ซื้อไปให้เบบี้เกนกิน มาชิตะรส Baby Shark <laughs> ไม่ใช่แค่แพ็กเกจ
เป็น Baby Shark ลิขสิทธิ์
เขาเรียกว่าเอาไว้หลอกเด็กเฉยๆให้เด็กอะสูบตังค์จากพ่อแม่นะคะ
แล้วหลอกสำเร็จไหมครับ
สำเร็จค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำเครื่องดื่มกัน นี่มันก่อน ไปสยามแล้วเขาแจกอันนี้ค่ะ พุดดิ้งชานมไต้หวัน กินแล้วแบบแคลอรี่ต่ำไม่ผสมน้ำตาลมีผสมเจลลี่บุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะบอกว่าอร่อยให้ไปลองชิมดูถ้าใครที่แบบติดชานมอะไรประมาณนี้เดี๋ยวแม่จะซื้อเอาไว้ติดตู้เย็น
พ่อแม่ติดชานมมาก
ถูกต้องไม่ได้กินนี่ปวดหัวมาก
อันนี้นะคะคือไม่รู้ว่ามันใหม่ออกมานานหรือยังแต่ว่าก็คือเราแฟนคลับไดมอนด์เกนนะคะก็คือชอบกินก็เลย
ไดมอนเกน คือมาม่าและอันนี้ก็คือยังไม่เคยเจอรสไทยทีนะซึ่งเมื่อกี้น้องเกดเห็นนะเดี๋ยวเราเกด็ก็จะเอา
หนูชอบรส ช็อกโกแลตกล้วย ใช่แต่อันนี้เป น bubble tea นะคะ
ไป วันนี้เราท้องแตกแน่เลยวะ ไปจ่ายตังค์กันดีกว่า667ทำอะไรลงไป
ออนไลน์นะคะ
ขอบคุณค่ะไปกลับบ้านกันดีกว่า
เอาละครับ ตอนนี้เราถึงบ้านเรียบร้อย
ใช่คือตอนนี้เราหิวมากเลยเราก็จะมาลองกิน
โอเคป้าจะเริ่มชิมจากของคาวก่อนเลยนะครับเบอร์เกอร์ไก่พริกไทย
พริกไทยดำ
ไก่ไทยดำค่ะ
พริกไทยดำ
ใช่นะ
ไก่ไทยดำ
ก็มันประกอบยากอ่ะ อร่อยมากอ่ะ
เอายังเลย
ยังไม่ได้ชิมเดี๋ยวใส่ซอสก่อน อ่ะกินอย่างอื่นแกะกันไปพร้อมๆกันว่านี่มี
อันนี้หนูจะมาลองกินไส้กรอกปลาหมึก
ซอส
คือจะบอกว่าไอ้ไส้กรอกฟุตลองปลาหมึกอ่ะ
ตามมา กลิ่นแรงมาก
ขึ้นรถอ่ะคือกลิ่นเหม็นมากเหม็นแบบเค็มๆเนาะ
ไม่หนูไม่กิน
ตาย
อันนี้ก็ดีอะครับอันนี้ก็ โอเคอ่ะกินได้เลยขนมปังก็นิ่มดี
อันเนี้ยเอาจริงก็ไม่แย่นะ ปลาหมึกย่างสไปซี่แต่แค่กลิ่นแรงเฉยๆ
แต่กลิ่นแรง
พอกินจริงๆแล้วก็มีรสปลาหมึกย่างจริงๆกลิ่นมันถึงแบบตลบอบอวนนะอันนี้เป็นเบอร์เกอร์หมูจากพืช
ไม่เข้าใจ
เบอร์เกอร์หมูแต่ป้าเคยได้ยินคำว่า
เป็นเจเหรอ
plant based ไหม
โปรตีนเหรอ
plant based
แอนเบด
อารมณ์เหมือนโปรตีนเกษตรอย่างนั้นอะ
คือเป็นของเจใช่ไหม
ประมาณคล้ายๆประมาณนั้น
แต่ป้าว่าหมูจริงๆอร่อยกว่า
เฮ้ยสำหรับแอนแอนโอเคมากเลยนะคือด้วยความที่แม่แอนไม่ค่อยชอบกินหมูแบบหมูจริงจัง
นี่อ่ะต่
ของป้าเป็นซาลาวัว
อไปนะ ซาลาวัวค่ะนี้ใช่ไหม
ซาลาเปา
ใช่
ซาลาวัวซาลาเปาวัวให้เบบี้
ซาลาเปาวัว มันมีสองแบบอ่ะอันนั้นรสครีมนมชมพู
ชิมน้องชิม
ไม่รู้
อันนี้รสครีมช็อกโกแลต ให้ดมเลย
เป็นสีชมพูอย่างเงี้ย
ซาลาเปาไส้หวาน
อร่อยไหม
ดี
แบบอันเนี้ยจริงๆอ่ะคือมันมีเป็นเหมือนลูกชิ้น
ไป
พ่อหนู
ด้วยเป็นของ Happy Munchie นะคะแต่อันนี้มันเป็น
อันนี้มาน้อย แต่ดูใช่
ปลาแผ่นเกาหลี
โอ้
ของ Happy Munchie เหมือนกันนะ
เพราะมันอร่อย
อ่ะระหว่างที่เกสทำไอ้นี่อยู่นะฮะป้าก็จะกินต่อไปเป็นหมูบักช่อค่ะหมูสับปรุงรสค่ะ
ร้อนค่ะป๊าป๊า
นี่ดู
ของ Happy Chef นะ
กิน เปล่าๆก็ได้ นี่กินกับน้ำจิ้มนี้เขาให้มากินเปล่าๆก็ได้
มันก็ดีนะคือมันเหมือนเป็นแบบลูกชิ้นเนี่ย พร้อมสำเร็จรูปอ่ะก็โอเคอร่อยใช้ได้เฮ้ยของเซเว่นอร่อยนะ
นะอ่ะต่อไปเป็น เอบิคัตสึนะคะ
กุ้งเหรอ
เบอร์เกอร์กุ้งใช่
เดี๋ยว
อันนี้น่าจะถูกใจแม่แอนนะคะหน้าตาเนี่ยทำออกมานะคะตัวขนมปังเนี่ยเขามีผิวโดยมีแบบเครื่องเทศอะไรอย่างนี้นะคือหน้าตาเหมือนในซอง ใช้ได้เลยหน้าตาเหมือนไม่รู้อ่ะ
เท่าไหร่
49 บาท
แพงอยู่นะ
คือแกะดูไส้ข้างในเขาก็จะมีซอสเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ เดี๋ยวเราชิมซอสไปด้วยเลย อร่อยอร่อย ดี
ร้อน มาแล้วค่ะอันนี้20วิ ภาชนะไม่มีอะไรเลยนะฮะตอนนี้เราใช้มืออย่างเดียว
ล้างมือใช่ไหม
โอ้ เดี๋ยว
ร้อน
วางไว้ก่อนเอาอย่างอื่นก่อนร้อน
อันนี้หลอกเบบี้เกม
เป็ดมาจิตา
มันจิตะ
เอาไหม
รู้จักเบบี้ชาร์กเหรอ มันแล้วมันต่างกันยังไงอ่ะหน้าตาเหมือนเป๊ะฮะ
แค่แพ็กเกจไงซื้อลิขสิทธิ์เบบี้ชาร์กมา
เหมือนเป๊ะ เอาไหน
ถ้าได้สติกเกอร์ยังว่าไปอย่าง
อ่ะหมดแล้วมั้งฮะ
ใช่ตอนนี้ของที่เป็นต้องเวฟของอุ่นร้อนเนี่ยหมดแล้วนะคะก็จะเหลือแต่พวกขนมก๊อบแก๊บ
อ่า อ๋อ
หมดก็แก๊ปนี่ จะกินจริงเหรอ
นี่อยากให้ป๊าป๊าชิม
โตเกียวหน้าโรงเรียนเราน่าจะตกเป็นเหยื่อการตลาดอีกแน่นอน ดูแล้ว
ไม่แต่แอนบอกในคลิปแล้วนะว่าไอ้ขนมพวกนี้ส่วนใหญ่รสชาติมันแค่แบบ นิดเดียวเองอะ
โตเกียวหน้าโรงเรียนไม่เด่นชัดมีความเป็นแป้งของมันอ่ะ แป้งหน้าโรงเรียนเนี่ยแต่ไส้กรอกไม่มาต้องเติมไส้กรอกหน่อย ฮะ
กลิ่นแป้ง
หนูว่า
กินแป้งหน้าโรงเรียนแต่ว่าอย่างที่บอกมันไปซื้อโตเกียวหน้าโรงเรียนเลยน่าจะอร่อยกว่า
มันต้อง มีกลิ่นความเค็มๆของแม็กกี้อะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะกลิ่นรสชาติแป้งอ่ะใช่เลย
ใส่หมูสับมัน
มีแต่กลิ่นแป้งไม่มีกลิ่นไส้กรอกไม่มีกลิ่นหมูสับไม่มีกลิ่นแม็กกี้นะ
มาน้อยอะไรอย่างอื่นอ่ะ
อ่ะเอาเป็นว่าอันนี้นะคะก็ลองซื้อกันนะเนี่ยคือเราอยากซื้อมาชิมเองกันเรื่อยๆเนาะ ใครอยากกินอะไร
ใครเคยกินแล้วอย่าลืมเป็นบอกเลยมันเป็นไง
ใช่ค่ะ
กินไม่ไหวจริงตอนนี้
แล้วก็อันนี้ confirm ว่าอร่อยเนี่ยพุดดิ้งชานมไต้หวันอะไรเนี่ย
โอเคลาไปก่อนดีกว่า
เหนื่อยจังเลยอ่ะกินมื้อนี้
พบกับอัปเดตเซเว่นในเมื่อเวลาที่แม่แอนไม่ลืม
ใช่
<laughs> ทำเดือนเว้น2 เดือน
ทำเดือนไว้2 เดือนสรุป3 เดือนทีค่ะโอเคค่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันครั้งหน้าเมื่อชาติต้องการวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ